สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ Channel เมนูสร้างเงินล้าน by ครูพิมพ์นะคะ วันนี้นะคะครูพิมพ์นะคะจะมาแจกสูตรหลังร้าน ชานมไข่มุกมาเนกิชานะคะ จะเป็นสูตร นมชมพูหรือว่านมเย็นนะคะ เราจะมี2เวอร์ชันด้วยกัน เวอร์ชันแรกก็จะเป็นนมเย็น โดยที่เราจะใช้ผงนม กลิ่น นมเย็นนะคะ ของยี่ห้ออี้เหวินนะคะ และ อีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่เราคุ้นเคยที่เราจะใช้น้ำหวานนะคะ กลิ่นสละนะคะ จะว่าไม่ว่าจะเป็นจะใช้น้ำหวานของเฮลบูบอยแต่วันนี้ครูพิมพ์ใช้น้ำหวานกลิ่นสละของเทสโก้นะคะ รสชาติก็เหมือนกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการ และขั้นตอนการทำ เลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะครูพิมพ์จะใส่ไข่มุกแล้วก็ฟองนมด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่ ผงนมนะคะ แก้วแรกเราจะทำ นมชมพูหรือนมเย็นด้วยผงนมอี้เหวินนะคะ เราจะใส่นะคะ ผงนมนะคะ เราจะใส่ผงนมเย็นนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราจะใส่ ครีมเทียมนะคะ ครีมเทียมนะคะ1ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะลงไปค่ะ แล้วจะใส่น้ำร้อนที่150 ml นะคะ น้ำร้อน 150 ml ลงไปนะคะ เราจะทำการคนค่ะ ใส่นมข้นหวาน 30 ml นะคะ ใส่นมข้นจืด 30 ml ค่ะ คนนะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็พักไว้ อันนี้นมชมพูด้วยผงนม อีเหวินนะคะแก้วนี้ และแก้วต่อไปนะคะ จะเป็นนมชมพูหรือนมเย็น ด้วย น้ำหวานกลิ่นสละนะคะหรือน้ำหวานเฮลบูบอยนะคะน้ำแดงนะคะ เราจะใช้น้ำแดงอยู่ที่ 40 ml นะคะ น้ำแดงเราจะใช้ที่ 40 ml นะคะ เทน้ำแดงลงไปค่ะ ใส่น้ำร้อนที่ 150 ml นะคะ คนค่ะ ใส่นมข้นหวาน 30 ml ลงไปค่ะ ใส่นมข้นจืด 30 ml ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราจะเทใส่แก้วน้ำแข็ง 22 ออนซ์นะคะ เราจะเทใส่แก้วน้ำแข็ง 22 ออนซ์ สูตรนี้เป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว เทใส่แก้วน้ำแข็งค่ะ 22 ออนซ์ แล้วเราก็จะใส่ไข่มุกนะคะ ไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ เราจะตักไข่มุกท็อปไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ เมื่อใส่ไข่มุกเสร็จแล้วให้เราปิดฝาค่ะ แล้วเดี๋ยว ครูพิมพ์จะตีฟองนมและเอามา top ด้วยฟองนมนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะ top ด้วยฟองนมนะคะ หากคุณผู้ชมไม่มีที่ตี ไม่มีก้านตีฟองนมก็สามารถ top ด้วยนมสดนะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่ฟองนมแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้น่ากินนะคะ แล้วก็ ดูน่ากินน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ร้านนะคะจะขายอยู่ที่แก้ว 30 บาทนะคะ ที่ร้านจะขายอยู่แก้ว 30 บาทนะคะ ใส่ไข่มุกด้วยนะคะ ก็ วันนี้ค่ะก็มาแชร์ นี่ค่ะ 2 สูตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชา นมสดนะคะ นมเย็นนะคะ เวอร์ชั่นโดยการใช้ผงนมนะคะ แล้วก็ นมเย็นหรือนมชมพู โดยที่เราใช้น้ำแดงหรือน้ำหวานกลิ่นสละนะคะ คุณผู้ชมก็ลองดูนะคะว่าจะใช้สูตรไหนนะคะ ครูพิมพ์ลองชิมแล้วนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ แต่ถ้าใครอะค่ะแบบอยากลดต้นทุนนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะคะ ถ้าเราขายแก้วที่ชา เราเปิดร้านชานมไข่มุก ขายอยู่ที่แก้ว 25 บาทพร้อมไข่มุกอะค่ะ เราก็ใช้ผงนมตัวนี้มันต้นทุนมันก็จะลดลงเนี่ยค่ะ รสชาติก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ รสชาติก็อร่อยเหมือนกันค่ะ จบแล้วค่ะ วันนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด เมนูใหม่ๆนะคะ ที่ครูพิมพ์จะได้เอามาแชร์นะคะ จากประสบการณ์จริงหลังร้าน ชานมไข่มุกนะคะ ที่ครูพิมพ์ทำอยู่นะคะ